สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ มีของอะไรมาให้ทุกคนดูอีกแล้วนะครับ <laughs> คือมัน อันนี้ครั้งแรกนะครับ นี่เลยนะครับ ทุกคนมันคือหุ่นยนต์เลโก้ของผมเองนะครับ สภาพมัน ผมไม่รู้สภาพมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดถ้าคุณผู้ชมเห็นแล้วก็ฝากบอกด้วยนะว่าสภาพมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่มีขายนะครับ ซึ่งผมสร้างเองกับมือนะครับ ผมใช้เวลาออกแบบนานไหมก็นานอยู่นะครับ ทุกคน ก็เราไปดูวิธีการแปลงร่างเลยด้วยกันนะครับ ทุกคนแต่ผมแนะนำอาวุธด้วยนะว่ามันมีอะไรบ้างนะ ซึ่งที่เก็บอาวุธก็อยู่นี่นะฮะ บนหลังคารถเองนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ทุกคนไปครับ นี่นะครับ เป็นปืนลูกซองนะครับ <laughs> เหมือนลูกซองที่นั่นน่ะซองสองรูอะที่เขาให้หักคอแล้วก็ใส่กระสุนตรงนี้นะครับ ไม่รู้เหมือนไหมนะ นี่ก็เป็นค้อนยิงได้นะแบบนี้นะครับ ก็ยิงได้นะ ตัวนี้เป็นรูปืนนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นโล่นะฮะ นี่ก็เป็นดาบนะฮะ ดาบโง่ๆนะครับ ไม่รู้มันเหมือนดาบตรงไหนนะครับ ในส่วนของตัวหุ่นยนต์นะครับ นี่ฮะ แปลงร่างเลยนะครับ นี่ฮะ ก็ถ้าจะแปลงตรงแขนก็ถอดไอ้นี่ออกก่อนนะครับ นี่นะ ส่วนขานะครับ ถอดไอ้ตรงดำๆตรงนี้นะครับ ผมจะ กลับด้านขานะครับ โดยการทำอย่างนี้นะครับ อ้าว ทำผิดครับ นี่นะครับ อุ้ย คือผมเล่นนานแล้วสภาพมันจะทุเรศหน่อยนะครับ ทุกคน <laughs> ทุเรศอะ ว่าทุเรศเลยนะครับทุกคน เนี่ย ก็อาวุธเดี๋ยว อาวุธก็เดี๋ยว ผมใส่เลยกันนะฮะ เพราะว่าอาวุธผมไม่ใส่ดีกว่านะครับ เอา ใส่ก็ได้นะครับ อุ้ยลืมหันล้อครับ งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมใส่อาวุธเสร็จเลยแล้วกันนะครับทุกคน นะฮะ โอเคครับ ผมใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ